แนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับสายเนื้อเอ่อหรือเพื่อนๆที่กำลังคิดที่จะขายก๋วยเตี๋ยวนะครับที่จะเอาน่องลายมาทำนะครับผมแนะนำนิดนึงให้เป็นน่องขาหน้านะเพื่อนๆน่องขาหน้าเนี่ยมันจะมีพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอ็นแทรกเยอะเยอะมากกว่าเยอะกว่าน่องขาหลังอีกนะเพื่อนๆให้เอาน่องขาหน้ามาน่องขาหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเนื้อจะเป็นแบบเป็นมัดๆเป็นก้อนๆลักษณะแบบนี้แหละครับ มันจะคล้ายๆว่าอะไรแหละเขาเรียกว่าเนื้อที่แบบเหมือนมังคุดก็ว่าได้นะครับถ้าแกะออกมาเป็นกีบเป็นกีบเป็นกีบนะครับมันจะเป็นกีบๆอย่างนี้แหละครับมันจะมีกีบๆข้างในเป็นเนื้อมันจะเป็นมัดเป็นมัดอ่ะพูดไม่ถูกเหมือนกัน อ่าดูนะเพื่อนๆความยาวมันก็ก็ยาวอยู่ใช้ได้เหมือนกันประมาณสัก ยาวเท่ากับไอตัวจุดแก๊สเลยนะครับเพื่อนๆเป็นประมาณฟุตหนึ่งได้เวลาต้มเสร็จปุ๊บมันจะหด หดเหลือนิดเดียวเองประมาณเป็นกำปั้นหนึ่งนี่แหละครับหดลักษณะแบบนี้เวลาต้มเสร็จปุ๊บมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆเอามางัดออกก่อนแงะออกก่อนก็คือว่าถ้าทำทุกวันงานมันมันจะรู้เลยตัวนี้ที่เราที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ครับคืองัดออกมาก่อนตัวนี้รู้สึกว่ามันจะได้ก่อนเลยนะเพื่อนๆนะเวลาต้มเนี่ย ครับมันอยู่ข้างนอกคือมันโดนความร้อนแล้วมันจะได้ก่อนครับพอขณะที่เราต้มเนี่ย ตัวนี้มันจะได้แต่ข้างในมันยังไม่ได้ ข้างในยังไม่ได้ผมก็แนะนำให้เลาะออกก่อนครับตัวนี้จะได้แล้วครับ อ่าตัวเนี้ยให้เลาะออกเลาะตัวไหนเป็นมันไม่เป็นลายมันก็ จะเป็นเนื้อเศษเป็นเขาเรียกว่าเอาไปทำเป็นเนื้อเปื่อยแทนนะเพื่อนๆนะให้เลาะออกลักษณะแบบเนี้ยครับเลาะออกเลย ถ้าทำทุกวันงานมันจะสอนเราเองเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าทำยังไงใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้เดี๋ยวเพื่อนๆจะตัดเนื้อทิ้งซะเปล่าๆเสียดายเพราะต้นทุนมันค่อนข้างที่จะสูง ให้งัดออกมาตัวเศษตัวนี้ให้เอาไปทำเป็นเนื้อเปื่อยไป เขาเรียกว่าเนื้อตุ๋นเอาไปตุ๋นอีกทีหนึ่งก็ได้แต่น่องลาย ตัว ไอ้ตัวนี้ไปทำเป็นเนื้อเปื่อยตัวเนี้ยเราเลาะออกมาก่อนเพื่อนๆเลาะออกก่อนเพราะว่าความร้อนให้มันซึมเข้าไปข้างในเพราะมันยังไม่ได้ตัวนี้มันจะเหนียวอยู่ มันยังค่อนข้างที่จะเหนียวอยู่ครับให้เลาะออกมาแบบนี้ความร้อนต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำร้อนมันจะซึมเข้าไปข้างในเนื้อได้ดีกว่าให้เลาะออกมามันจะเป็นกลีบๆเป็นก้อนๆลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆนะให้เลาะออกมาก่อนครับเลาะออกมาแล้วไปต้มอีกทีนึงเพราะตัวนี้ยังไม่ได้ให้เราให้เราเอาไปต้มอีกทีนึงครับ ส่วนเนื้อที่เราลอกมาเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะไปตุ๋นอีกทีนึง เอาไปตุ๋นให้มันนุ่มให้มันเปื่อยครับ ให้มันนุ่มเลยทีนี้เราจะตุ๋นไปเรื่อยตุ๋นจนกว่าเราจะพอใจหั่นลักษณะแบบนี้หั่นเป็นชิ้นพอคำพอคำ ล่ะเราก็จะเอาไปตุ๋นอีกทีนึงนะครับแบบเนี้ยเอาไปตุ๋นอีกทีนึงครับผม เอาไปรวมกับพวกเนื้อเอ่อเนื้อสามชั้นเนื้ออะไรนะครับไปตุ๋นอีกทีนึงส่วนน่องลายที่เราเลาะออกมา ให้เอาไปต้มอีกทีนึงครับเอาไปต้มอีกทีนึงเพื่อเพื่อความร้อนจะได้ซึมเข้าไปในตัวเนื้อน่องลายตัวนี้ครับความร้อนมันจะซึมเข้าไปแล้วจะทำให้ เนื้อเครื่องเทศกับน้ำซุปเนี่ยซึมเข้าไปตัวนี้มันจะได้หอมครับตัวเนี้ย แผ่ออกมาเพราะว่าเราถ้าเราไม่แผ่ออกมาเนี่ยครับมันความร้อนมันจะซึมเข้าไปยากข้างนอกมันจะเละข้างในยังไม่ได้คือแนะนำเพื่อนๆนะครับให้เอาไปต้มอีกทีนึงครับ ถ้าข้างนอก เละข้างในเนี่ยได้ครับคือผมอยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าให้เลาะแบบแบบผมเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเนื้อเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างที่สูงแต่เนื้อตัวนี้พอได้เสร็จปุ๊บให้เรามาหั่น หั่นเป็นชิ้นๆลักษณะแบบนี้ครับหั่นเป็นชิ้นๆ ครับแล้วเวลาเราจะกินก็กินง่ายตะเกียบก็หนีบง่ายครับ หั่นเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆน่องลายตรงนี้มันจะลายเยอะที่ผมบอกครับเนี่ยตัวเนี้ย ลายมันจะเยอะถ้าเป็นน่องขาหน้า ครับพอหั่นเสร็จเราสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เป็นสามเดือนก็ไม่เสีย ครับแนะนำเพื่อนๆนะครับตัวนี้ให้ไปเก็บไว้ในตู้เย็นครับเก็บไว้เถอะฟิต มันจะเก็บไว้ได้นานมากเลยครับเนื้อเนื้อตัวเนี้ยเก็บไว้ได้นานมากเพราะเราตุ๋นเราต้มเรียบร้อยแล้วจนกว่ามันนุ่มแล้วครับลองทำดูนะเพื่อนๆเพื่อนๆเวลาน่องลายถ้าแช่ตู้เย็นไว้เวลาเราจะใช้นะครับเวลาขายในเวลาจะใช้ แช่ตู้เย็นแบบนี้สามเดือนก็ไม่เสียนะครับเพื่อนๆนะเวลาเราจะใช้ผมแนะนำนิดนึงว่าเอาน้ำร้อนลวกก็คือน้ำซุปที่เราทำเกาเหลาทำก๋วยเตี๋ยวเราเดินตามมาดู ครับ เนี่ยเอาวางไว้ลักษณะมีมีหม้อสักอันหนึ่งหม้อไหนก็ได้เราทีนี้ก็มาตักน้ำซุปเดินเข้ามา มาดูน้ำซุปเนี่ย ครับ ตักน้ำซุปในหม้อแล้วไปราด อ่าเดิน เดินไป นี่นะครับ มาดูดูเป็นวิธีราดราดอย่างเงี้ย ราดไปเลยเพราะนี้มันเย็นอยู่นะครับนี่มันเย็นอยู่แล้วเอาน้ำร้อนเราเลยราดไปเลย ครับราดแบบนี้ อันนี้สามเดือนก็ไม่เสียนะเพื่อนๆเนี่ยสามเดือนก็ไม่เสีย แช่ไว้เลยเนี่ยครับเวลาเราจะขายแล้วก็เอาเอาน้ำร้อนเนี่ยมาราดพอมันราดเสร็จแล้วมันก็จะละลายครับราดราดเสร็จปุ๊บละลายเอาให้ร้อนร้อนแล้วก็เราเราก็ไปขายครับเวลาต้มต้มเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือเวลาต้มเสร็จปุ๊บเราแช่ตู้เย็นไว้แล้วมาขายสามเดือนก็ไม่เสียเพื่อนๆดูบรรยากาศลูกค้าลองหันหน้าให้ลูกค้าดูบรรยากาศที่ร้านลูกค้ากำลังกินอยู่ครับ เวลาเนื้อตุ๋นตุ๋นแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ ครับผมโอเคมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะบ๊ายบายขายของก่อนบ๊ายบาย